อิกกี้ นายแพ้แล้วทำตามสัญญาสิ ชิ เอาหน่อยดีเพื่อนเฮ้ย
เอาหน่อยดิเพื่อน
รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งรอก่อนก็ได้นะ
ฮะ นั่นมันใครกันน่ะ
ดูสวยงามจังเลยนะ
เฮ้ย น่าขายหน้าชะมัดเลย ไม่น่ารักครั้งของพวกนั้นเลยด้วยซ้ำเนี่ย ว้ายใครกันนะน่ารักจังเลยอ่ะ
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสินะเธอ
สวยงามเหลือเกินเลยนะ
มีแต่คนมองเราแท้ หรือว่าเราจะสมัครเป็นประธานนักเรียนดีนะ แพทริก ฉันขอสมัครมาเป็นประธานนักเรียนด้วยได้คนสิ
เออ ประธานนักเรียนของเราไม่รับสมาชิกเพิ่มแล้วแหละ ไว้มาใหม่ปีหน้านะ
เต็มแล้วเหรอ หรือว่าฉันไม่เหมาะจะเป็นประธานนัก มันคงไม่ใช่เรื่องโกหกใช่ไหม
คนอย่างนายฮะ ไม่เหมาะเป็นสถานนักเรียนได้ซ้ำเลยนะ
บังอาจไปแล้วนะ ช่างมากล้าดูถูกฉันได้ พวกแกต้องเจอดีแน่ ในที่สุดฉันก็ได้เป็นประธานนักเรียนสักทีสินะ ยอมจำนนโดยซะดีๆซะพวกนาย <laughs> อาร์ติกให้ฉันเป็นประธานนักเรียนตั้งแต่แรกก็จบแล้วสินะ แค่นี้เธอก็จะไม่ต้องเจอเรื่องเดือดร้อนอีกแล้วสินะ